อะไรเอก ฉันไม่ทำอะไรโง่ๆเด็ดขาด ไม่เห็นต้องกัดกันเลย แค่บอกว่าไม่ก็จบ ก็มันสนุกนี่ สนุกงั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูว่าสนุกของจริงเป็นยังไง สู้ เธอกำลังทำอะไรน่ะจูลี่
Oh.
เธออยากให้ฉันสู้กับไส้เดือน อย่างที่เห็น ฉันจะล้มมันให้ได้ภายในหมัดเดียว ตอนนี้เธอดูไม่จืดเลย ไม่เป็นไร ฉันยังมีโอกาสที่จะชนะ ดีมากอเล็กซ์ เยี่ยมเลย เธอจะชนะแล้ว เอานี่ไปเจ้าไส้เดือนโง่ เออใกล้แล้ว ฉันชนะ ต้องแบบนี้สิ เยี่ยมไปเลย เธอทำให้เราทึ่งมากเลย งั้นก็ฉันถึงเวลากลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว เธอกลับมาเป็นแบบเดิมแล้ว และฉันดีใจมาก